เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคน กันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็กับเกม One Punch Man The Strongest Server ไทยนะทุกคน ก็เซิร์ฟเวอร์ที่ 522 กันอย่างเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ทุกคนเห็นที่ภาพที่อยู่บนหน้าจอนี้ มันก็คือเจ้าซอมบี้แมนระดับ SSR บวกนะทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะได้รับเป็นการการันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัวละคร SSR บวกในเดือนหน้าเนาะก็จะเป็นเจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนเนาะ ก็เกิดว่าใครจะสุ่มก็ ดีเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็มีความแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวความเร็ว จะเป็นตัวที่เร็วยิ่งกว่าแฟลชอีกอะ แล้วก็มีกิจกรรมคีบตุ๊กตาเนาะฉลองครบรอบ 3 ปีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะการ rate up ของเจ้าตัวตอมิกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใน ภาพก่อนก็แล้วกันว่ามันอัปเดตมาแล้วหรือยังเนาะ สำหรับเจ้า อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเจ้าซอมบี้แมนระดับ SSR บวกเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามผมอยู่ตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าเซิร์ฟเวอร์จีนย่อของผมก็มีตัวละครอย่างซอมบี้แมนเหมือนกันเนาะ เราไปอ่าน skill ทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะ skill แรกก็คือ โจมตีต่อเนื่อง3ครั้งเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage จาก 120% ของพลังโจมตีเนาะ skill ultimate ก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง4ครั้งศัตรูเป็นแถวแนวนอนเนาะก็หมายความว่าตีแถวหน้าทั้งหมดนั่นแหละ damage รวมทั้งหมด 360% ของพลังโจมตีเนาะ ทำให้เพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกันนะ เพิ่มความเร็วได้อีกเนี่ยเป็นตัวที่เร่งความเร็วนะเนี่ยเห็นไหมเร่งความเร็วให้เท่ากับ 90% ของซอมบี้แมนเนาะหากความเร็วของเพื่อนร่วมทีมสูงกว่า ความเร็วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ต่อเนื่องหนึ่งรอบด้วย ก็หมายความว่าแถวเดียวของมันเนี่ยมันคือแถวแนวตั้งนะ ไม่ใช่แถวแนวนอนนะ เผื่อใครงงนะ มันคือแถวแนวตั้งไม่ใช่แถวแนวนอน แล้วก็ skill passive ติดตัวเนาะเมื่อเริ่มสนามจะได้รับชำนาญความเร็วเนาะก็คือมันจะบวกความเร็วให้กับตัวเอง 20% เนาะ หากเป้าหมายหลังมีความเร็วน้อยกว่าตัวเองหลังการเคลื่อนไหวจะสร้างโบนัสแก่ศัตรูอีก 500% ของพลังโจมตีและเพิ่มค่า HP ให้กับตัวเองด้วยเนาะ ต่อมา skill ของระดับ SSR บวกเนาะ ก่อนเริ่มการต่อสู้ซอมบี้แมนจะกระตุ้นให้ฝ่ายตัวเอง1รอบเนาะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น2จุดเนาะต่อเนื่อง3รอบ เมื่อตนได้รับ damage สาหัส ก็จะเหมือนเป็นการเกิดใหม่เนาะแต่จะไม่ใช่การเกิดใหม่ที่แบบว่า จะว่าไงดีเวลามันตายอ่ะมันก็แค่ตายไปเฉยๆเลยมันจะไม่ทำ damage เนาะ น่าเสียดายเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันทำ damage ไปด้วยมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ แต่แค่นี้มันก็เก่งแล้วล่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้ที่ตายเกิดจะฟื้นฟูได้ทั้งหมด3ครั้งนะถ้าเกิดผม แปลไม่ผิดนะเนี่ย ไอ้พวกนี้คืออะไรไม่รู้งงเหมือนกันอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปเนาะ นี่ก็จะเป็น rate up ของการสุ่ม Atomic แล้วเนาะ อาจจะมีรูปร่างด้วยอันนี้เป็นรูปร่างอะไรมี G4 มีโซนิกมีทัตสึมากิแล้วก็ราชาทะเลลึกเนาะ แล้วก็เป็นภาพตัวต่อของซอมบี้แมนเนาะ แล้วก็สุดด่วน real time ที่หลายๆคนคงจะรู้กันแล้วนะว่ามันเปิดให้เราเล่นได้ทุกตัวเนาะ แล้วก็ตู้คีบตุ๊กตานะเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูเหมือนว่าตู้คีบตุ๊กตาจะมีดาบ Atomic แล้วก็จะมีกล่องเลือก อาวุธเฉพาะของ SSR เนาะ เดี๋ยวผมเลือกเป็นดาบ Atomic แล้วกันนะ เราก็เลือกเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ การรับดาวประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เลือกจิปาถะก็เลือกไปเลยไม่มีอะไรมากหรอก แต่ยังไงเราเลือกเราก็ไม่ได้ดาบ Atomic อยู่แล้วเพราะเราไม่คิดที่จะใช้เพชรนะ โบนัสเหรียญก็ทำ quest ตามนี้เนาะมันก็จะได้ เหรียญมากดเล่นๆเนาะแล้วก็ quest ของ Atomic แล้วก็สุ่ม Atomic นะ สุ่มครบ180ครั้งมันก็ได้เป็นตัวละคร Atomic เนาะแต่น่าเสียดายมากๆเลยแทนที่มันจะให้เป็น อาวุธเฉพาะของ Atomic ไปเลยเนาะเหมือนอย่างเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนาะจีนย่อมันจะให้เป็นอาวุธเลยนะสำหรับ180ละ แล้วก็ของขวัญออนไลน์รายวันเนาะไม่มีอะไรมากแล้ว ก็จิ๊กซอว์ตรงนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเก็บครบกันแล้วเนาะผมนี่เก็บครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เจ้าตัวละครอย่างพิกกอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ที่หลายๆวันที่ไม่ได้ลงคลิปนี่คือผมไม่สบายนะตอนนี้ผมก็แบบว่าใกล้จะหายดีละ เสียงมันก็ยังแปลกๆอยู่นะต้องขอโทษด้วยจริงๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ